วิธี ทำอาหารปลากินพืชนะครับ ประหยัดต้นทุนนะฮะเวลาเลี้ยงปลานิลปลากินพืชต่างๆนะครับ เราก็จะ ใช้ส่วนผสม มีลำมีถั่วเหลืองมีกระถินมีหญ้าที่วัวกินนะปลาก็กินได้เอาเขา คลุกเคล้าให้เข้ากัน อัตราส่วนที่เท่าๆกัน เดี๋ยวเราก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยนะครับให้มัน พอชื้นๆหมาดๆนะให้ลำมันได้เกาะกับ หญ้านะครับกับวัชพืช เวลาบดมันจะได้เข้ากันเวลาเวลาหยิบเอาไปบดเนี่ยมันจะได้ไม่ลำจะได้ไม่ร่วง เป็นวิธีทำอาหารปลาที่ลดต้นทุนประหยัดต้นทุนนะครับ ใครจะเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชต่างๆนี่ใช้ได้ครับสูตรนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเครื่องบดนะครับ ก่อนอื่นต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จะใส่กากถั่วเหลืองก็ได้ใส่ลำ ใส่หญ้าเนเปียใส่กระถินใบละหุ่งปลากินหมดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอามาใส่เครื่อง เครื่องโม่นะครับเครื่องบด บดอัดมาเป็นเม็ดนะครับ นี่ เครื่องบด <coughs> บดหมูบดไก่นะครับเรามาอัดเป็นเม็ดนะโดยการแปลงใส่ใบมีดด้านหน้า เพื่อตัดให้มันเป็นเม็ดนะครับ เราก็ใส่ไปนะฮะ นะโดย เครื่องบดอันนี้ <coughs> ก็คือเป็นผสมผสานนะฮะโดยการนำเครื่องสับหญ้า สับวัชพืชนะสับหญ้าเนเปียนะครับติดเครื่องยนต์เบนซินนะครับ โดย ทำให้มันใช้ด้วยกันเครื่องยนต์ตัวเดียวนี่ทำให้มันใช้ได้สอง สองอย่างนะฮะครับ ขับเคลื่อน ด้วยเครื่องยนต์ตัวเดียวนะครับใช้สายพานสองตัวนะฮะสองร่อง นะเอามาใช้กับเครื่องบดหนึ่งเส้นนะฮะ กับเครื่องช็อปหญ้าเนเปียนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช้มือหั่น นะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับว่าอัดออกมาจะเป็นเม็ดไหม นะครับอัดเป็นเม็ดแล้วจากนั้นก็ นำไปให้ปลา ปลาจะได้กินง่ายๆบดละเอียดนะครับถ้าเอาไปให้ทั้ง เป็นชิ้นๆแบบนี้ปลาจะกินแต่ลำอย่างเดียวนะฮะพวกหญ้ามันก็จะไม่ค่อยกิน แต่ปกติมันก็กินหญ้านะแต่เรา ทำบริการเสิร์ฟพร้อมเสพนะเราไปป้อนให้ปลากินเลยมันก็จะกินมันก็เป็นอาหารสำเร็จรูปเหมือนกัน ก็เป็นวิธีประหยัดต้นทุนนะฮะในการเลี้ยงปลานะครับใครสนใจก็เลียนแบบได้นะครับ นี่นะครับบดทำเป็นอาหาร
Baby, I want you to know.